สวัสดีค่ะโบค่ะ วันนี้นะคะโบจะมาบอกเคล็ดลับการดูแลผิวของโบค่ะหนึ่งในเคล็ดลับของโบนะคะ ก็คือการทานคอลลาเจนนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะโบจะมีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระค่ะ ก็คือเราอะพักผ่อนน้อยนะคะทำให้ผิวแห้งผิวโทรมนะคะ โชคดีค่ะที่ได้ยากุรุโตะคอลลาเจนตัวนี้มานะคะ ผิวก็เลยกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องการทานคอลลาเจนนะคะ ก็คือทานแล้วคาวหรือว่าทานแล้วไม่เห็นผลนะคะ ลองตัวนี้ดูค่ะ กับยากุรุโตะคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะทานง่ายไม่คาวค่ะ แล้วก็รสชาตินะคะ เหมือนยาคูลเลยค่ะ เป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อัดแน่นด้วยคอลลาเจนมากถึง 80,000 มิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้นะคะทานแล้วไม่อ้วนด้วยค่ะดีมากๆเลย และใน 1 กล่องนะคะ จะมีกันทั้งหมด 10 ซองค่ะ ทานง่ายๆ แค่วันละ 1 หรือ 2 ซองนะคะ ก็คือถ้าคนที่แบบผิวสุขภาพดีอยู่แล้ว อยากจะทานคอลลาเจนเพิ่มเติมเพื่อให้มันเสริมสร้างนะคะ ก็เลือกทานเป็นตอนเช้าก่อนอาหารหรือว่าก่อนนอนได้เลยนะคะ แต่โบเนี่ยตอนนี้คืออยากบูสต์ผิวมากๆ ก็ทาน 2 ซองเลยค่ะ นี่เดี๋ยวโบจะมาทานให้ดู นี่ละลายเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ดื่มได้เลยนี่มีฝาเรียบร้อยอย่างนี้ ช่วยผิวกระจ่างใสนะคะ ลดสิวลดริ้วรอยนะคะ เพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่าผิวมันอุ้มน้ำนะคะ เด้งฟูรูขุมขนกระชับ รู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวมันสดใสขึ้น ใครอยากมีผิวสวยสุขภาพดีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย